ในโลกเงียบงันของยามค่ำคืนของเมืองชนบทแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มีเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึงเรื่องของคุโรอิคาอิ พิธีต้องห้ามที่ไม่มีการบันทึกไว้ในตำราหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น มันถูกเล่าผ่านปากต่อปากด้วยน้ำเสียงกระซิบ และดวงตาสั่นไหวราวกับกลัวว่าบางสิ่ง จะได้ยินจุดเริ่มต้นแห่งพิธีว่ากันว่า คุโรอิคาอิคือการประชุมลับของผู้ที่ต้องการบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรมีความแค้นที่แรงกล้าความปรารถนาที่ผิดบาปหรือแม้แต่การกลับคืนของสิ่งที่จากไปแล้ว พิธีนี้จะจัดขึ้นเฉพาะในคืนเดือนดับเท่านั้น และต้องทำในพื้นที่ที่ความมืดไม่อาจถูกแสงสว่างรบกวน ป่าช้าโบราณอุโมงค์หรือหมู่บ้านที่ไม่มีใครอยู่มานานกว่า 10 ปีขั้นตอนแห่งความมืดการเข้าร่วมพิธีต้องแลกมาด้วย ของบูชาที่สะท้อนใจของผู้เข้าร่วมเล็บตัวเองดวงตาของสัตว์หรือแม้กระทั่ง เสียงหัวเราะสุดท้ายของคนตายเมื่อวางของบูชาลงในวงพิธีผู้เข้าร่วมต้องนั่งล้อม เป็นวงกลมบนเสื่อดำและคลุมร่าง ด้วยผ้าสีดำสนิทจนมิดห้ามพูดห้ามขยับห้ามแม้แต่จะหายใจแรงเมื่อถึงเวลาตรงเที่ยงคืนจะมีเงาโผล่ออกมาตรงกลางวงมันไม่มีใบหน้าไม่มีเสียงแต่มันรู้ว่าคุณต้องการอะไร และคุณต้องตอบมันด้วย ความคิดไม่ใช่คำพูดราคาของการพบกันสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คุณขอแต่คือสิ่ง ที่มันจะเอากลับไปกับมันบางคนหายไปทันที หลังพิธีบางคนแม้รอดชีวิต มาแต่กอลับไม่มีเงาอีกเลยในกระจกบางคนยิ้ม แล้วหัวเราะเบาๆทุกครั้งที่เห็นความตายของคนอื่น ราวกับกำลังชื่นชมผลงานของมันคำเตือนนอสุดท้าย หากคุณได้รับคำเชิญเข้าคุโรอิคาอิอย่าเปิดมันแม้ชื่อของคุณจะเขียนไว้ด้วยเลือดแม้ตราประทับจะยังอุ่นเหมือนเพิ่งหลอมด้วยมือแม้ ในจิตใจของคุณจะมีบางอย่างที่โหยหาเพราะการพบกันนั้นไม่มีทางเป็นสีดำได้เลยหากไม่แลกมาด้วยบางสิ่งที่ขาวที่สุด ในจิตใจของคุณ